อโอ้ลูกลองหายแล้วโน่นมากอแค่น่อน,นอืมโอเคหักเมียบอกกันนี่หักเนาะ หลังจากสองคนมีอะไรกันในเมื่อคืนคมรักก็จะเริ่มผูกพันกันเบาวนูนก็สามารถอุ้มลูกชายของเขาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่มาดูกันออมีความสุขจังเลยที่เบาบุนันได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นานแล้วที่เบาบุนันไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะ อบอุ่นเหลือกเกินท่านผู้ชมโอ้เขาก็ไม่ลองไห้ดูสิเขาก็พูดหัวเราะไปนี่ไงความรักที่แท้จริงเกิดมาจากการเจ๊กันนั่นเองมอาฮ่าฮ่าฮ่าส่าฮ่าฮ่าฮ่มฮ่ส่า่า สบายดีผู้ชมวันนี้ฉันได้อุ้มลูกแล้วนะฮะ <c oughs> อุ้ยอุอุ้ยอมลูกขึ้นอุมลูกขึ้น <c oughs> นี่ท่านผู้ชมความผูกพันอืมบอโนูนก็มีความรักความเอ็นดูสงสารลูกของเขาแล้วนี่อือพอก็ลอแม่ก็สวยอ่า นี่แหละทำผสมเนาะที่บ๊อบบุญนำต้องการเนาะนี่เห็นฮุนมันอุ้มอุ้มไปนั่งเป๊ะแม่ฮุ่นมานียนี่มาเลยโอี๋ยวบุต้องอายนะมาเลยที่รักดูลูกเราน่ารักจังเลยว่าจังสีนะไปมาเลยมานั่งใกล้ที่รักเลยที่รักจ๋าลูกเราน่ารักนะว่าจังสีนะโอ้ยมายามาเลยอืมเด้อนี่อ่า Okay. เอาอเนัน่งลงเลยมาเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่งลงเลยนี่บังกองให้เลยอมาจ้ะที่รักเอาลูกเราหน่อยไหมรับลูกเลย <laughs> ลูกเราลูกลูกของเราลองให้ลองให้เอารุกเอาลูกซี่ที่รักเอ้ย <laughs>

อืมอืมโอเคเนาะทรผมสมนะเนาะก็อว่าเป็นบรรยากาศที่ความฮักระหว่างสองพ่อแม่เกิดขึ้นเนาะถ้าโอเคแล้วดีใจนำพี่น้องเลยนนี่แหละหลายคนกะบอกเคยเห็นเบาโนนอุ้มลูกแล้วก็ได้เห็นแล้วโอ้อันนี้บอกวาดเนาะโอ้บอกวาดบอร์พสา,บ,าบังเกงพี่น้องเลยนี่อันน้นพระเราจันทร์ โอ้สบายแล้วพนเดินนอนกินแล้วบุคือตะกีแล้วนะตะกีไปซอกอยู่ซอกกินเท้ามือจึงมาเนาะอือย่าลืมเด้อเอาเอาไปให้อันแม่แพทย์อันนึ่งเด้ออ่าปันกันเปยช่วยกันเด้อเฮ้สยสุกันจิเพยบอกี่แพแพ์บอกซออ,อ,อ,อันนะแพทเนาะอ่านสมเนาะนี่พนอ,อันนี้อันนึงแล้วก็อันนี้ตัวหนึง่งเนาะ อ่ะสุดหนึ่งก็ไปให้แม่เท้าบุเป็นทีเรียบร้อยเนาะโอ้ภาพที่บาบุนนำไปยังเห็นก็เห็นตลอดพี่น้องเลยเนี่ยนี่แหละโอ้ยอมเลยเนาะอันนี้ก็เป็นอาน้องติ๊กเนาะอ่ะอาตให้เบิ่งข,งขง้างๆเนาะเพิ่นเอานมให้ลูกกินเนาะ,ะมาบุนนำจะเอาเพิ่นห้องเพลงมาฟังแต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นนัดเลยไล่คนจงก่อนเพิ่นไปเอาวิลุม์ม พ่อเพื่อน่าไปไปห้องซ่องคนขนาดอยู่บ้านหอยเมี้ยงยืนน่เพื่อนบ่ห้องเพื่อนอยากกินอันเพื่อนอยากเอาข้าวแรกก็คืออ่าโอวันตินเนาะมีโอวันตินนี่มีอะไรลาย่างนี่ยเพื่อนอยากได้บางวัน่าจะเฮ็ดคลิปต่อไปไอู้จเอากาแฟอยู่พวกนั้นเอออยากกินก็ไปเอาค่ะกินกาแฟสั่นนึกจะพูดเนาะสองยี่ห้อมูส อ่าๆๆๆอมาอายนึ่งนำอยากกินเนาะนผู้น้กิอสตอนนี้นาะบ่รออาเก็บกินข้าวแล้วก็สิเริ่มกลับบ้านแล้วบ่ติบ่มีขนมนี่ขนมมีบ่มีนี่เออกาขนมมาลูกไดน้องน้องยังบ่อยู่นําอายอยู่พี่ว่าหึบ่อยู่อยู่นแนั่นนี่ใหญ่อันนี้ แล้วเนี tomato, ่ยเราบัดไปยุบพุ normal, ่มเหมือนหอยย่างอยู่ห้วยปงห้วยใหญ่ก็อาจจะใหดเป็นไฟฮะเนาะเราเห็ดเฮือนงามเราไปยุ่งกันพุ่มเนาะเดี๋ตอนนี้อยู่ป่าท้ายเด้อกันไอ้บอกโอเคสําเร็จแล้วพากันมาแล้วก็มาเด้อมาไม่ท้ามีแท้ไปแท้ปีนานเนาะเป็นการนาะเท่าไปหมดแหละเนาะอืมอันนี้แล้ววันจุขายุบดับบ่มากอยู่เลยบ่มักอยู่ใช่ ต้องา้ยต oh. ืชาปีเนาะแล้วว่าเจ้าเข้าตืมเดือนหนึ่งเลยสิบ <go> ง <nå. Yeah. sm all> yeah. nah <ster> ่ายไปอยู่มันเงียบเหาะผิดมันห้องเะเข้านะดูเอาไปหุ่นยกกาสมมุิเข้าไปใกล้กระยาบันนี่กานเข้าไปใกล้แล้วเขาบอกของกินเขาเิากินได้น้ำเขาเขาเขาอันจุอันผู้ใหญ่ใจดีจุเจ้านายมาเอาของกินเอาเข้าเหากไปคิดเรื่องน้ำเขาอ๋อมันนี่เขาเขาเขาพูดได้พูดได้ากกินก็ต้องมาอยู่เนาะ บัวบัมาโย่แล้วกับบัเปยไปแล้วบันิไกลเมื่อยอ่านั่นแหละทำสมบ่ไปได้เขาไปโลดเหวหู้เขาโลนะเขาเขามักโลดบ่โลกขยากเขาเขาบัวหมกโลดล้วเมื่อยเนาะเมขาเฮ็ดหน้าเฮ็ดอันเอาลุซิงไอเอาลุซิงขนาดหนึ่งเลยขับตอกตอกไปตอกตอกมาเลยสบายมีรถแล้วบันินะมี่ถแล้วอ่าอืมงทางนี้รถมาบัได้เมืนบ่ ไปเห็นรถปิ oh, um. you know. ่นอัน2บาดแล้วโอ้2เทื่อแล้วอ้าวอ้ายเห็นเทื่อนึงน้องเห็น2เทื่อโอ้สดว่าาผมรถปน2เทื่อแล้วเนาะย่านย่านละไปอยูพุ่นเราคาลิฟอนทางงาม้สิมอบรถสิงอายคันนั้นให้น้องเลยให้น้องขับเลยไปไว้อยู่เฮือนน้องเลยเออน้องได้แมยังากะขีมามาหายน้มันหมดเอาเงินไว้ไปเติมสบายเนาะอ่ายาเข้ากนเข้า อ่าโอยู่กะตามใจเข้าเนาะแต่เขาบอกบ๊วยู่ว่าฮอนขึ้นขอนยู่ขึ้ายอืมแต่กระยาแต่ว่าบ้านนี้คันเขาไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดย่างคุณเราคันบบคันบโบยุ่นเขาเราเขาบอกเขาเขาเลาะกินเพื่อกินมันฮั่นลักกระเชื้อจนเขาเมื่อยเขามาหาเขาเนาะเฮือนดีเด้อรักกระเชื้ออันกจ์เซย์เซย์ยังก็อันบ้านนั้น ต่อไปละครัเป็นซีเดอร์ีได้นะครัามาซื้ออัอดไว้ซื้อไปเกล็กไว้เออสล้กเฮดีนะนะครับ่ทอนเดือนึ่งแก่อปอยเออบรรดันขนาดบ,บริยูอันอะไรวะคอกนะอเออ<ข>อันนี้คนยูเนาะคนยูล้มอันอแบบว่า่นว่าสีทำโสมเบาบันไดลม้มพอมีเบาเอกเบาอาคูนจุนน่ะนะเขาจะมากินเล่าเขาจะมาก,กันว่ากเกิดบานเนา,าะ เขามักอ่านั่นนะเขามักมาอารวาสฮะแล้วจะเฮ็ดบอนึงเฮ็ดเป็นคุกนะเป็นคอกเป็นอนันไว้แล้วกันพูดมาล้วก็ยัดเขาหน้าแล้วก็ใส่ล็อกกระเจไว้จนมันดีแล้วจึงปล่อยเห็นนะก็ไม่เราโซ่เบานุ่นกับกับเบาบนน้ำกับขึ้นลมกันนี่แล้วก็แม่นแม่นแล้วเฮ็ดนั่นเห็นเ้าทำสมเป็เฮ็ดมาราเรยเพราะมันก็เจ้าเมาเล่าแล้วก็เจ้าโวยก็เจ้านั่นเอาต้องได้เบิ่งกันอยู่มอดเฮ็เบาบน้ำก็จะได้ไปนอนไปแก้สิทธิ์ซ้ำกับบ้านกับเพื่อนเพราะมัน อะมั่วม้อหน่พี al, ่สมไปคิดเราจะจักกับบุเกินซิมนาทีกับฮอตเนาะอู้แซ่บบ่แซ่บโอ้แซ่บจริงจริงเลยอ่าจะไปยังม้าจะไปยังมาจะไปสิเดียมาไปสิเดียมาไปไปสิเมียโก้ไปเมียโก้ลืมเหรอวันนี้เทอเฮดอ่เนาะจะไปสิเดีมาบุแมเนฉันไม่เขาไหนมันห้ามยังไงเลย ว่าซะแล้วก็เลลืมเลย <c oughs> ไปผู้ใดสิใดมาผูา้ใดผู้ใดไปสิใดมาโม,มเมนเม,มื่อบัานั้นจะไอ้คือชอบคนอาจจะฟังอ่าเมื่อไหร่ปย้อนวิดีโอก่อนนะอ่าคือว่าผู้ผู้ใดไปสิใดมาเนี่แแแยแหละผู้ใดไปสิใดมาไอแม่นแม่นผู้ใดไปสิใดมาไอ ิลโอ้น่าข้าวจริงๆเลยนี่เตอนเห็นเมทาเพยเนาะเพราะว่าต่อไปในบ่าวพนํนจะได้ข้ามไปห้วยเมียงเพื่อจะไปอัดบันทึกเพลงของน้องเซาติ๊กเนาะติ๊กเนาะทำฮาล่มกันเนาะอ่าแล้วก็จะไปเอาอาหารมาเด้ไปอาหารมาไปฮะนบุคให้เห็นอาหานมาน่ะมากินแล้วตุ้ยงาม มีม <um well yeah. yep. yeah. <um uh, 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 ีเอ uh, no. oh, oh! ื <c oughs> <c oughs> ้อยเพิ่นอยู่ทางท้ายทางสารัฐดคนละใช่เพิ่นซื้อขึ้นตุ้มมาเห็ดอันนั้นเนอะยอดมาซือมามาตื่มตุ่มตุ่มสกินออกมากเลยตุ้มมาตุ่นั้นเออเป็นนั้นแหละอาจจะกินแบบนั้นแหละมันเนอะครับอ่าเนาะโอ้ตัวนี้ตาคงกินแล้วเนาะกินข้าวแล้วก็เสิร์ฟเลือกโอ้เอ้ามเอาเต่บินออก เครื่องในอยู่ในครบพี่น้องเอ้ยสุดยอดไม่ทอมิดไม่ทอมิดควรกินผ้าบ่มีเลยโอ้เนื้อเบอร์นปาดนี่อเบอร์นาดเลยอ่าถ้าได้ก็กินเนาะนี่โอ้ท่านผู้ชมสุดยอดนี่ตักขึ้นมาเลยอู้หู้ก็จะก่อหัวค้อนกันได้พี่น้องเลยท่านผู้ชมสังเกตเสียงหนักติดหัอเลยขนาดหอแล้วก็ยังมีลูกเอือนพี่น้องเลย อืมเนาะตัวใหญ่เลยเนาะอ๋อต um, ัวนี้เห็นใสเลยนี่นี่เห็นบ่อู้เห็นใสเลยอืมเนาะนี่แม่ครัวเพิ่นนี่เกระทะเล็กเด้อพี่น้องเอ้ยอืมเกระทะเล็กเด้อนี่น่ะโอ้บงลูกซิงเด้อแซ่บบ่เด้ออืมอืมแซ่บบ่โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด พอดีอ so oh, ิลีพี่น้องเลยบ่บ่แม่นว่าว่าเอาคอนเทนต์ว่าอีหยังความจริงแซบอิลีพอดีเลยแซบก็กินแซบเนาะผู้ใดซ่อนก็กินนี่นะผูดได้ซ้อนพูดเดียวเลยเออสร้างซ้อเกลือสร้างซ้อเป็นนอแล้วเด้อเนาะแม่คือเพ็ดแปะล่าซุ่มมันเนาะปุ่นโอ้เห้ยเฮ้ยากินกินกินข้าวแล้วจึงเพื่อนเนาะเนาะมันจะเอาอาหารหัวหันเนาะทางเอื้อยทางแม่เพิ่นอยู่ทางอ่า ไทยນາະເປັນຄົນໄທເບາະຖືວ່າເພິ່ນຝາກມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະເພ່ນນເງິ່ນວ່າທາຊົມເັກນາະຕັກບກຍ່ຍນາະອັງສຽງຫວລືອນນ້ສໍາເດີນະມວນມັບນາະອາເພິ່ນປ อ่าเนาะพ้นไปตักตัดอันไม่ยา่กับพกว้วยเนาะมาปูก,กินข้าวกินน้ำแล้วก็จะได้เกี่ยมเดินทางไปเบื้องนั้นเนาะอาทามผสมแล้วก็ไปพบกันอยู่ที่อ่าในการเมื่องทรงขาจาเนาะทามผสมเนาะอ่า